สนับสนุนโดย พลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น AIA เราคือพลังสร้างอนาคต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลุยข่าวร้อนกับผมบรรจงชีวมงคลกานต์นะครับ
และดิฉันอุมาพร ธำรงวงศ์โสภณค่ะ
ครับวันนี้คุณอุมาพรก็รับหน้าที่แทนคุณกวีพันธ์1 วันนะครับ
ค่ะ ชั่วคราวชั่วคราว
ชั่วคราวเนื่องจากคุณกวีพันธ์ติดภารกิจนะครับ
<laughs> ค่ะ
วันนี้เราก็ติดตามมาตลอดทั้งวันนะครับสำหรับการพิจารณานะครับในสภาเรื่องของร่างพรบงบประมาณและรายจ่ายประจำปี 2554 ที่เป็นงบกลางนะครับ
ค่ะงบกลางปี
ใช่ครับ
วงเงิน 100,000 ล้านบาทหลังจากที่อภิปรายกันมาตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนบัดนี้ผ่านพ้นมา 12 ชั่วโมงแม่ทัพคนใหม่ของพรรคเพื่อไทยคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณก็ได้ปิดท้ายนะคะในการอภิปรายร่างพรบตัวนี้ในขณะนี้สดๆที่หน้าจอเรายังเห็นเป็นคุณมิ่งขวัญอยู่ต่อจากนี้จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะลุกขึ้น
ครับ
ชี้แจงนะคะสำหรับการอภิปรายไฮไลท์สำคัญของไฮไลท์อีกทีหนึ่งของคุณมิ่งขวัญนี้นะคะก็เปิดตัวในฐานะแม่ทัพใหญ่สำหรับการอภิปรายด้วยการย้ำว่าเขาต้องการสื่อสารข้อมูลการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลกับประชาชนทั้งประเทศค่ะแม้จะทราบดีว่าเวลาที่ใช้ลุกขึ้นอภิปรายเป็นเวลาละครพูดง่ายๆคือช่วง
ครับ
prime time ชนกับละครคุณมิ่งขวัญก็พยายามชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลนั้นได้ใช้งบประมาณสูงถึง
อ๋อ
2.07 ล้านล้านบาทสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็มีการตั้งงบประมาณกลางสูงถึง 260,000 ล้านบาทเขาจึงไม่เห็นด้วยนะคะกับการที่รัฐบาลจะยังต้องมาของงบกลางปีสูงถึง 100,000 ล้านบาทอีก
ครับ
และแม้ว่าจะมีการอ้างถึงตัวเลขคืนเงินคงคลัง 84,000 ล้านบาทแต่คุณมิ่งขวัญเองก็เชื่อว่าเป็นการอำพรางตัวเลข 16,000 ล้านบาทที่ชื่อว่ารัฐบาลจงใจจัดสรรให้กับพรรคร่วมรัฐบาล
ครับก็มีการยกเอาเรื่องของหนี้มาเปรียบเทียบในช่วงของรัฐบาลก่อนๆด้วยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าดูอย่างในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ก็มีการบริหารงานเนี่ยคือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยหนี้เฉลี่ยเนี่ยกับรัฐบาลชุดนี้เนี่ยปรากฏว่าหนี้เฉลี่ยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยสูงกว่าสมัยคุณทักษิณถึง 6.8 เท่าทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ก่อนที่จะสรุปว่าการบริหารงานงบประมาณปัจจุบันก็ทำให้ปี 2555 ประเทศไทยก็ต้องแบกรับภาระดอกเบี้ยถึงกว่า 200,000 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ สำหรับการอภิปรายงบกลางปี 100,000 ล้านบาทนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เวลาพิจารณาจนถึงเที่ยงคืนนะคะก็คุณมิ่งขวัญในขณะนี้ก็อภิปรายจบลงแล้วนะคะตามค่อนข้างจะเป็นไปตามกำหนดเวลาขณะนี้นายกรัฐมนตรีกำลัง
ครับ
ประการแรกขอกราบเรียนครับว่าท่านเริ่มอภิปราย
ลุกขึ้น ปิดการอภิปรายเดี๋ยวเราฟัง
ครับ
จริงๆแล้วท่านอภิปรายย้อนกลับไปในเรื่องของงบประมาณปี
บางช่วงบางตอนในขณะนี้กันค่ะ
54 ที่บอกว่าขาดดุลสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ รายจ่ายประจำสูง แล้วก็เรื่องของงบกลาง ก็มีอยู่มาก ขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า งบประมาณที่ มีสูงนั้นเนี่ย และขาดดุลสูงเนี่ย ก็ต้องคิดเป็นสัดส่วนของตัวเลขอื่นๆในระบบเศรษฐกิจ ที่จริงถ้าจะว่าไปแล้วงบประมาณปี 54 ในภาวะที่มีความจำเป็นจะต้องมีการ กระตุ้นเศรษฐกิจ การขาดดุลงบประมาณในสัดส่วน ถ้าเทียบกับงบประมาณก็ดีหรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศก็ดีไม่ได้สูงมากหรอกครับ ไม่ได้ผิดไปจากอดีตเท่าไหร่หรอกครับแม้แต่ในช่วงซึ่งเศรษฐกิจดีด้วยซ้ำเช่น ในช่วงประมาณปี 2545 ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่ารัฐบาลของท่านใด ก็จะขาดดุลอยู่ประมาณ20%ของงบประมาณเนี่ยครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับต่างกันแต่เพียงว่าวันนั้นความจริงเศรษฐกิจน่ะ เริ่มฟื้นตัวชัดเจนแล้วแต่ในวันที่เราทำงบประมาณปี 54 เนี่ยเรากำลังประคับประคองงบประมาณให้ฟื้นตัว ผมได้กราบเรียนแล้วว่าบางครั้งการเปรียบเทียบตัวเลขเนี่ย ต้องดูภาวะความเป็นจริงนะครับ ผมเข้ามาภายใต้ภาวะซึ่งเศรษฐกิจติดลบ7%นายกทักษิณเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย 2544 เศรษฐกิจขยายตัวปี 43 เนี่ยร้อยละ4 จุดกว่าๆ 4.5 แล้วก็ประเทศไทยขณะนั้นมีเงินที่จะใช้หนี้ IMF คืนหมดแล้วครับ
นี่คือสดตรงจากอาคารรัฐสภาในขณะนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วโดยสรุปคุณบรรจงตลอดทั้งวันนี้บรรยากาศในการ
ครับ
พิจารณาร่างพรบงบกลางปีตัวนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยต่างจากทุกๆครั้งที่จะมีการขอให้ตรวจนับองค์ประชุม
ครับ อ๋อ
นับจำนวนสมาชิกสภาวันนี้บรรยากาศสงบมาก
ครับดูเหมือนฝ่ายค้านจะเก็บแรงเอาไว้อภิปรายไม่ไว้วางใจมากกว่านะฮะเป็นหมัดเด็ดเอาละครับมาดูเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างนะครับช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เนี่ยคนที่อยู่ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยนอนไม่ค่อยหลับชาวบ้านภูมิสลอนเนี่ยก็ได้ยินเสียงนะครับระเบิดเสียงปะทะกันระหว่างทหารกัมพูชาและไทยที่กัมพูชาเขาพยายามที่จะเจาะรั้วไทยบริเวณภูมะเขือเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยเราก็ต้องจับตาดูนะครับว่าช่วงค่ำจะมีเสียงปะทะอีกไหมส่วนกัมพูชาเองก็ยังมีความพยายามเรียกร้องนะครับให้นานาชาตินั้นเข้ามายุ่งเกี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาถึงแม้ UNSC จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวแต่ว่าล่าสุดทางกัมพูชาเองก็จะร้องขอให้อาเซียนนั้นส่งผู้สังเกตการณ์นะครับมาอย่างพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกัมพูชา
ค่ะ
โดยโฆษกกองทัพบกพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับก็มีการพูดถึงเหตุปะทะกันเมื่อคืนนี้นะครับ ก็บอกว่าทหารกัมพูชาเขาพยายามที่จะเจาะแนวรั้วของทหารไทยที่ภูมะเขือแต่ว่าไม่สำเร็จก็มีการปะทะเกิดขึ้นเป็นระยะตั้งแต่2
ค่ะ
ทุ่ม จนมาถึงฟ้าสางทีเดียวนะครับการปะทะก็ยุติลงส่วนใหญ่จะใช้วิธีการคือขว้างระเบิดเข้ามา
ค่ะ
ใช้ปืนกลบ้างปืนครกบ้างยิงจรวด RPG ใส่เข้ามาบ้างนะครับไทยเองก็มีการตอบโต้ไปตามสมควร
ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ชายแดนเขาก็ตกใจนะครับหอบลูกจูงหลานพากันไปนอนที่หลุมหลบภัยหลังจากที่มีเสียงปะทะเกิดขึ้นตลอดทั้งคืนของเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้านเลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศคุณชวนนท์อินทรโกมาสุตก็ได้พูดถึงนะครับ บอกว่าหลังจากที่คุณกสิทธิ์ไปชี้แจงต่อ UNSC ก็ชี้แจงไปแล้วหากว่ากัมพูชาเนี่ยยังไม่ยุติโจมตีไทย ก็อาจจะมีผลต่อการเจรจาระดับทวิภาคีที่จะมีขึ้น ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ที่ จะมีรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับทางสสสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์คุณอตุพรพลบุตรนะครับก็มีการนำรายชื่อสสของประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาล ประมาณ 120 รายชื่อไปยื่นต่อสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
ขอให้ประธานสภานำความเห็นของสสเสนอต่อผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกเพื่อที่จะคัดค้านการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก
ค่ะ
ซึ่งจะมีการประชุมกันในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายได้ข้อยุติในเรื่องเขตแดนก่อนที่มีการที่จะขึ้นทะเบียนปราสาทนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งของ รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชานายฮอนัมฮงด้วยนะคะพูดง่ายๆเหมือนการประกาศท้ากันเลยทีเดียวล่าสุดกับเหตุปะทะที่เกิดขึ้นในช่วงคืนที่ผ่านมาเขาก็ออกมาตำหนิฝ่ายไทยนะคะเขาบอกว่าไทยนั้นละเมิดข้อตกลงหยุดยิงถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจากกรณีเมื่อคืนนี้แล้วก็ท้าให้เราพิสูจน์ความจริงกันอยู่นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ที่สนามบินนานาชาติของกรุงพนมเปญนะคะหลังจากที่เดินทางกลับจากนิวยอร์กนะคะทางนายฮอนัมฮงเนี่ยเขาแสดงความสงสัยว่าไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีเข้ามายังที่ตั้งทหารกัมพูชาด้วยกระสุนปืนคอและลูกระเบิดซึ่งถือได้ว่าเป็นการละเมิดเรื่องการหยุดยิง
ครับ ครับ ครับ
ส่วนแถลงการของกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาที่ออกมาวันนี้ก็บอกว่ากองกำลังของฝ่ายไทยได้ยิงลูกระเบิดและกระสุนปืนคอขนาด 81 มม. เข้าไปในพื้นที่พนมทรอปของกัมพูชาใกล้กับปราสาทพระวิหารในช่วงเวลา 3 ทุ่มของวันอังคารก็คือเมื่อวานยาวจนถึงตี 5 ก็คือช่วงเวลานี้ที่ฝ่ายไทยของเราเนี่ยมีรายงานบอกว่าเขาขว้างระเบิดมือเข้ามาก่อนแต่วันนี้แถลงการของเขาเนี่ยบอกว่าเรายิงปืนคอไปใส่เขา
ครับ ก็ไม่ตรงกันอีกนะฮะต่างฝ่ายต่างก็โยนกันไปโยนกันมาอยู่
ไม่ตรงกัน ค่ะแล้วในแถลงการของกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาที่ออกมาในวันนี้ก็ ยืนยันเลยนะคะบอกว่าการละเมิดการหยุดยิงนี้แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการยืนยันของฝ่ายไทยที่ต้องการให้มีการแก้ปัญหาในระดับทวิภาคีซึ่งก็คือการใช้ความเหนือกว่าทางการทหารเข้ายึดดินแดนของกัมพูชากลายเป็นเหมือนเราจะเสียเปรียบอยู่นะคะแถลงการนี้บอกว่าทหารกัมพูชาไม่ได้ตอบโต้การยั่วยุของทหารไทยเลย
ครับ ครับ อืม
นี่บอกอย่างนี้ส่วนการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียในวันที่ 22 กุมภาพันธ์เพื่อหารือถึงกรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชานี้นะคะรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชานายฮอนำฮงก็บอกว่ากัมพูชาค่ะจะขอให้ทางอาเซียนนั้น
ครับ
ส่งเจ้าหน้าที่สังเกตการมารับประกันเรื่องการหยุดยิงแต่ไทยเนี่ย
อืม
จะยอมให้มีเจ้าหน้าที่สังเกตการเข้ามาหรือเปล่าเขาก็รอดูท่าทีของเราอยู่แต่ว่าเขาท้ามาอย่างนี้ค่ะบอกว่าถ้าไทยกล่าวหาว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายรุกรานและเป็นฝ่ายยิงก่อนถ้าเช่นนั้นก็ไม่เห็นต้องกลัวที่จะให้มีผู้สังเกตการเข้ามาในพื้นที่
ครับ อืม ครับฮอนำฮงก็ดูเหมือนว่าไม่อยากจะคุยกับไทย2ต่อ2แล้วอย่างน้อยต้องมีประเทศอาเซียนเนี่ยในอาเซียนอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเข้ามาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับ
ค่ะ